สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 27 นะคะ ธันวาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะ จะสิ้นเดือนอยู่แล้วสิ้นปีนะคะ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะคะอวยพรให้พี่น้องหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มี จบเริ่มต้นใหม่สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูว่าปั่นเงินปั่นเงินนะคะสิ้นปีเนาะมีเม็ดเงินเข้ามานะ เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะหุ้นส่วนที่ดีนะคะ พี่น้องค่ะเนาะแต่พี่น้องวันอาทิตย์นั้นสุขภาพไม่ค่อยจะดีนะคะโดยเฉพาะในส่วนของกระดูกนะคะ กระดูกเข่านะ รวมถึงความดันนะคะอาจจะดันต่ำได้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะและมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องดีไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเรื่องไม่ดีหรือเรื่องที่จะต้องแก้ไขด่วนๆและเราไม่สามารถจะแก้ไขได้ ให้พี่น้องวันอาทิตย์ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะให้ช่วยกันแกะช่วยกันแก้นะคะ พี่น้องค่ะและมีเกณฑ์เดินทางนะคะ ออกนอกพื้นที่ฉลองปีใหม่นะคะนอกบ้านก็ไม่แน่นะคะ หรือใครที่ขายของอยู่ในวันนี้ก็จะมีออเดอร์รัวๆละค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไร มีเลข 8 2 7 3 8 2 7 3 ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้น ดูว่าใช้ชีวิตนะคะ อย่างเป็นระบบระเบียบนะ มีการวางแผนเนาะแล้วก็เป็นสมถะสมดุลขึ้นนะคะ มีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานก็แล้วแต่นะส่วนในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ขายของดีนะคะ ขายของดีนะคะ มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเจรจาเป็นเงินเป็นทอง มีโชค มีลาภเข้ามา มีโอกาสที่จะเริ่มโปรเจกต์งานใหม่นะคะ นะคะ โปรเจกต์งานใหม่ๆ มีการวางแผนนะ มีโอกาสเปิดกิจการใหม่ก็ได้สำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าโอเค ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อารมณ์เหมือนเด็กๆเลยนะคะอารมณ์ความรักนะคะแบบเด็กๆนะเขาเรียกว่าในวันนี้พี่น้องวันจันทร์นั้นถือว่า นะคะโอเคเลยค่ะพี่น้องค่ะทั้งเรื่องงานเงินและเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันจันทร์เลขอะไร มีเลข5 3 5 1 5 3 5 1ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารดูว่าไม่ค่อยที่จะโอเคสองเรื่องเลยนะคะ พี่น้อง ในวันนี้ระมัดระวังมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะ ในบ้านในช่องนะทะเลาะกันบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังเนาะและ นะคะ มีเรื่องผิดใจกันกับ นะคะ บริวารในที่ทำงานนะลูกน้องนะดูว่าไม่รักสามัคคีกันนะคะ พี่น้องคะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่น้องวันอังคารต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ พี่น้องในวันนี้ระมัดระวังนะคะบริวารนะจะทิ้งภาระความเดือดร้อนไว้ให้กับพี่น้องวันอังคารละค่ะนะคะ ระมัดระวังเป็นอย่างดีแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันอังคารก็มีเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่น่ายินดีนะคะมีร่วมฉลองกันเนาะหรือฉลองปีใหม่ส่งท้ายปีก็ได้นะคะ พี่น้องค่ะและก็มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ พี่น้องนะขึ้นราชินีพระจันทร์นะคะลางสังหรณ์แม่นๆนะเวอร์เลยนะคะฉะนั้นแล้วมีทั้งเรื่องที่ไม่ดีและเรื่องที่ดีนะคะพี่น้องค่ะนะระมัดระวังนะคะที่ทักไปแล้วสองเรื่องนั่นเองค่ะ อุบัติเหตุนะคะมีโอกาสเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารระมัดระวังค่ะพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเกิดจากเซนส์พิเศษของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1 6นะคะแล้วก็52 1652ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันป่วยหรือเปล่าคะร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะนอนพักร่างพักผ่อนมาพอสมควรแล้ว ในวันนี้ลุกขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ลุกขึ้นได้แล้วมีการวางแผนอะไรในหัวนะคะลงมือทำนะต้อนรับปีใหม่เลยนะคะจะประสบความสำเร็จ นะคะมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานภาระงานยังหนักหนักลุยๆนะคะแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะพี่น้องวัน พุธกลางวันนะคะมีความรักความเมตตากับผู้คนนะคะนี่นะหรือบริวารนะถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันในวันนี้นะคะ เอาละค่ะพี่น้องคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4แล้วก็1 4 0 4 1 4 0ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นโอ้ยอารมณ์เป็นเด็กๆเลยนะคะมีพลังนะแต่อย่าใจร้อนใจด่วนเหมือนกับเด็กๆนะคะและในวันนี้มีโชคมีลาภเข้ามือหนึ่งเหรียญโตๆโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะ มีเงินก้อนโตๆเข้ามือค่ะนะคะแล้วก็มีโอกาสเดินทางออกนอกพื้นที่ละพักผ่อนเนาะปีใหม่เนาะนะพี่น้องวันพุธกลางคืนเริ่มออกเดินทางตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ไปหาคนรักเนาะรออยู่นะหรือทำงานต่าง ถิ่นทางแดนก็อาจจะกลับบ้านก็ได้นะคะฉลองปีใหม่กันนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืน สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะดูว่าจะโอเคเนาะในวันนี้นะสำราญสำราญค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข1508 1508ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี นะคะเยี่ยมมากเลยนะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะสอบงานติดได้ข่าวดีนะคะส่งท้ายปีเลยค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะนี่นะคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆลงมือทำเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี ดีเยี่ยมทุกเรื่องแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะมีโรคเก่ากำเริบได้ค่ะให้ระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวน่ะปีใหม่จะไม่สำราญเอานะถ้าเราไม่สบายนะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข4196 4196ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะพี่น้องวันศุกร์นั้นในวันนี้ปัญหาต่างๆที่ผ่านมาแก้ไขได้แล้วนะคะได้ดาบสมมงกุฎนะคะสามารถจัดการได้แก้ไขได้เป็นอย่างดีชนะทุกเรื่องนั่นเองค่ะนะคะและก็โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนาะมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่นะโปรเจกต์งานใหม่นะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะมีโชคมีลาภเข้ามาค่ะนะคะพี่น้องวันศุกร์ดีเยี่ยมในเรื่องของการเงินเงินทุนมีคนช่วยเหลือเรื่องของเงินมีเครดิตนะคะขอเครดิตเอาไว้ในวันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1 4แล้วก็19 14 19ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะร่ำรวยมาจากไหนเนี่ยมีทั้ง9เหรียญ10เหรียญนะคะ รู้สึกว่าได้เงินก้อนโตละในวันนี้นะโบนัสหรือเปล่านะคะทำยอดขายถึงนะคะโอ้ยขายของปิดยอดขายได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินนะแปลงทรัพย์สินเป็นทุนนะได้มรดกนะ โชคลาภมีนะคะอุ้ยรวยสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในวันนี้นะส่วนหลายท่านก็ยังคงที่จะรับภาระนะคะหนักๆแทนบริวารอยู่ในส่วนกิจการด้วยนะแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะไพ่สติงนะทุกอย่างประคับประคองนะแล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะส่งท้ายปีนี้พี่น้องวันเสาร์เยี่ยมมากเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาอย่างนี้กันค่ะเอาละค่ะไม่พูดมากเจ็บคอนะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข9 1 0 8 4 9 1 0 8 4ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงโชคดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ